โอ้ยเก่งจังเลย
อืมบะหมี่เหมือนกันเลย แกะเสร็จยังลูกเชอปันเสร็จแล้วเนี่ย เชอปันแกะเสร็จแล้วค่ะ
กินได้ค่ะ
ถูกแล้วลูกถูกแล้วค่ะ เก่งมาก อายา
อ่ะ
มือขวาสิคะ
เออมือขวามือขวาเก่งมาก
ไว้ลูกเอาวางไว้ ทอดทีเหรอ
เก่งมากค่ะเชอปัน
In six hundred meters. สรรอุทยานรังสรรค์นวัตกรรม ชลินอยู่ไหน ปิกาปู โอ้ ชลินชปานวันนี้ไปเที่ยวไหนคะ หืม วันนี้ไปเที่ยวไหนคะ
ที่ไหนนะเที่ยวที่ไหนนะ
มาก
Let's check
ไม่ใช่จินตนาการอีกต่อไป
Are you ready?
ที่โลก
Let's go. Go.
นอกอวกาศแล้วจะดีแค่ไหนหากได้เรียนรู้อวกาศบนโลก และภูมิสารสนเทศองค์การมหาชน
จ้ะ
หรือจิสด้า
ขา
ตั้งอยู่
Space Inspirium สวัสดี
ตอนนี้ชลินชปันอยู่ที่ Space Inspirium
นั่นเอง
นิทรรศการวาดรูปปะ ไม่มีอะไรเลยลูก
นั่นดิ
นี่เข้าไปดูพี่เขาว่า สวยจังเลย
มีลูกไหม
อืม ว้าวอุ้ยอันนี้สวยมากเลยนะเนี่ย ว้าว สวยจัง เสี่ยปันกำลัง <laughs> ตกใจเสียงเหรอคะหืม
และสารสนเทศ
นี้ ว้าว
ไม่เดินเองเหรอชลีนสวยออก
เฮ้ย
ฮะ
อ๋อหอสวยจังเลย
อันเดินเองไหมลูก
เอาไหม เดินไหม ไม่เดินเอง ว้าว เอ้ย ว้าว ดวงดาวเต็มเลยใช่ไหม เฮ้ย ทำไมโลกจึงมีสิ่งมีชีวิต
โอ้โห
อืม อันไหนหนักกว่าป๊าป๊า
โอ้นี่เคยเห็นก้อนเดียวกัน ถ้าไปอยู่บนดวงจันทร์หนักแค่นี้
<gasps> อยู่บนดวงจันทร์หนัก เอ้ย จะเบากว่าใช่ไหมลูก
เออถ้าหมามีไปอยู่บนดวงจันทร์ก็ไม่อ้วนแล้ว
นั่นน่ะสิ เพราะฉะนั้นอยู่บนโลกมันมีก็กินให้ให้กินได้เยอะกว่านี้ แล้วก็ย้ายไปอยู่ดวงจันทร์ <laughs> อืม
ชลีนมองทางนี้หน่อย
ทำไมกลายเป็นอย่างนี้ล่ะลูก ชลิน
เฮ้
<laughs>
เดินเองไหม
ไม่เดินเองเหรอคะ อ่า
ว้า โอ้ยหมามีไปทำอะไรอ่ะ โอ้ยหมุนติ้วเลย
ไปค่ะชะปัน ไปดูอะไรต่อดีลูก จูงมือกันไป ว้าว ชุดนักบินอวกาศ
ยืนหน่อยลูก
<laughs> ถ่ายรูปกัน เชอรีนชะปันถ่ายรูปกับหมามีมาเร็ว
เอาป๊าป๊าอยู่นี่ป๊าป๊าอยู่นี่ เดี๋ยวกระโดดแล้วกระโดด ป๊าป๊าอยู่ ไปหามามีแล้วไปหามามีแล้ว
ไม่อยากนั่งแล้ว โอเค โอเค โอเคค่ะ ไม่นั่ง ไม่นั่ง ไปลูกไป อ๋อ ไปไปอ๋อลงแล้วลงแล้ว เก่งจังเลย
โอ้
เก่งมากเลย ดูยกแขน <laughs> เก่งจังเลยลูก
เก่งจังเลย
วงโคจร
ต้นดาวเทียมไทยโชต
อ๋อ
นี่โมเดลหนึ่งต่อหนึ่งนะ
ใช
ขนาดแค่นี้
่
ภาพชัดอยู่นะเนี่ย
โอ้โห อ่าชลินชปันมาดูหนัง
ได้ ดวงอาทิตย์สามารถยึดดาวทุกดวงไว้ในระบบสุริยะในแรงดึงดูดของมัน เริ่มที่ดาวพุธ ดาวเคราะห์ดวงนี้เล็กที่สุดในระบบสุริยะ มีพื้นผิวคล้ายดวงจันทร์ของโลกเรา ไม่มี
คุณพ่อครับ ทำไมดาว
อวกาศ คือธรรมชาติที่กว้างใหญ่ผู้สร้างมันขึ้นมา
ฮัลโหลนักบินอวกาศน้อย ทำท่าน่ารักดิท่าน่ารักหน่อย จะตันทำท่าน่ารักหน่อย
ว้าวชลินชปันเป็นนักบินอวกาศ ไปค่ะนักบินอวกาศ อุ๊ย ชลินแตะโลกถึงด้วยเหรอ
ด้วย
โอ้โห
จะปันถึงไหมคะ
เออจะปันแตะโลกถึงไหม โอ้โห
อ่ะมองมามีมองมามี
ฮัลโหล
มองมามีเลย
ชลินจะปัน อุ้ยตรงนี้เนี่ยอะไรลูก ตรงนี้เนี่ยอะไร ว้าว ว้าว
ไว้นี่นักบินอวกาศ
เป็นนักบินอวกาศเหรอคะ อ๋อเชอปันอยู่ตรงนี้เชอปันอยู่ตรงคนนี้ไหมคะ เออ
คนไหนเชอรินคนไหนเชอปัน คนนี้ใครคะ คนนี้ใคร เชอรินเหรอ เชอปันเหรอ แล้วคนเนี้ย คนนี้ใคร คนนี้ใครนะ
<laughs> หลังจากที่ ไม่ยอม เดินเอง
ลอง
ตอนนี้วิ่งเองแล้วนะคะ เริ่มคุ้นชินกับสถานที่แล้ว
เฮ้ยอะไรหมุนๆน่ะ
เฮ้ยเชปันมันไม่เห็นเชปันด้วยนะ
อ้าวจะลินจับด้วย โยกโยกด้วย ทำไมจะปันมันหายไปข้างหนึ่งอะลูก
โอ้โหนักบิน โอ้โห โอ้โหพี่ชปันเป็นนักบินเหรอคะ <laughs>
<laughs> สนุกแล้ว กดปุ่ม
ต่อไป
เจลินกดปุ่มนี้
เล่นเกม
เอาตัวอะไรคะเอาตัวอะไรคะ พยูน
พยู น
โอเค
เล่นเกม
อ่าเริ่มเกมเชลินกดเริ่มเกม กระทิงเหรอ เชลินกดเริ่มเกมหากระทิงนะหากระทิงนะลูกเฮ้ยเร็วแต่กระทิงเร็ว
กระทิงแล้วแต่กระทิงแล้วแต่กระทิงแล้ว
แต่กระทิงแต่กระทิง
แต่กระทิงแล้ว
แต่เร็วแต่เร็วเชลินกระทิงสองตัว แต่
ว้าว
เก่งมากค่ะ
เป็นแผนที่แสดงชั้นความสูง
อ๋อ
เป็นการจำลองระดับความสูงต่ำของภูมิประเทศ
จ้ะ
วายลูกไม่ออกไปนะคะ
เนี่ยถ้าหนูทำให้มันสูงสูงมันจะมีสีออกมาเห็นไหม
ระวังทรายเข้าตานะคะ ไปลูกไป
ไปดูอย่างอื่นกันไหมคะ
ไปดูอย่างอื่นกันต่อ วะ
โอ้เบาๆนะเบาๆเบาๆจะเรียนลุกให้เจอปันนั่งมั่งไหมคะ อ๋อน่ารักจังเลยขอบคุณค่ะเจอปันนั่ง โอเคจับไว้นะคะ เบาๆเบาๆ เบาๆ เชอรินปล่อยก่อนเชอรินปล่อยก่อนเลย ปล่อยก่อน
<laughs> ตั้งหน้าตั้งตาเข็นมาก หยุดดูขนมหน่อย
ใช่ <coughs>
ได้คิดแคทมาหนึ่งอัน ขึ้นไปเองลูก ถอดรองเท้าก่อน ชลินถอดรองเท้าก่อนค่ะ
ถอดรองเท้าถอดรองเท้า นั่งอ่ะอ่ะมานั่งนี่ไงแล้วเดี๋ยวมี
เชอปันมาเร็วขึ้นไปนั่ง เชอปันขาขึ้นไปนั่งคาร์ซีทลูกถอดรองเท้าแล้วขึ้นไปนั่งคาร์ซีท
เชเลนเชเลนขึ้นมา
ผู้พูเหรอลูก
ปีนมาตรงนี้มา
เชอปันผู้พูเหรอ
จะไปผู้พูเหรอผู้พูหรือเปล่า
ผู้พูเหรอ